มาแล้วพี่ญาคนรุม มาแล้วแม่ผมจัดเลย แม่ผมจัดเกือบทุกร้านเลย มีแต่ของน่ากินทั้งนั้น ราคาถูกถูกบะหมี่ก็อร่อย ดูผมสิผมมับคำใหญ่เลย หมูสะเต๊ะปลาหมึก ยั่วน้ำลายไหมล่ะ อร่อยอยู่นะ กุ้งสะเต๊ะก็มา และนี่น้ำลอดช่อง อือหือที่เด็ดเดี๋ยวลองดื่มก่อนนะ ชื่นใจชื่นใจ ต่อด้วยขนมครกแสนอร่อย ของโปรดผมเลย ผัดไทยเต้าหู้ทอดผัดกะเพราของโปรดแม่ผมทั้งนั้นเลย และนี่ผัดกะเพราอร่อยมากๆเลยครับผม และนี่น้ำส้มทอดมันกุ้งเด้งดึงเด้งดึงขนมชั้นก็มาครับผม อุ้ยน้องผมเห็นแม่ค้าคนดังแล้วครับพี่ญานั่นเอง อ้าวเดินเข้าโกดังพี่ญาดีกว่า มัวแต่หาซื้อของกินอยู่นั่นแหละน้ำพริกเขาหมดแล้วมั้ง เลือกเสร็จก่อนกลับแวะซื้อลูกชิ้นหนึ่ง อยากรู้ว่าสูตรคนลุมจริงหรือเปล่า และที่ขาดไม่ได้คือน้ำลำไย ใครไม่ได้กินเหมือนมาไม่ถึงนะจ๊ะ กลับถึงบ้านแล้วต้องรีบชิมก่อนเลยว่าเค้กจะอร่อยไหม ถ้วยนี้โอ้โหวิปครีมเยอะไปหน่อย แต่ถ้าคนชอบวิปครีมก็อร่อยอยู่นะ ไปต่อลูกชิ้นนึ่งพี่ญาดีกว่า อืม อร่อยใช้ได้เลยปลาหมึกหนึ่งกิโล นี่ของที่แม่ผมซื้อมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย